โอ้โห แทบไม่น่าเชื่อเลยค่ะ คราบแบบโอ้โหที่ฝังแน่นอยู่นะคะ หลุดออกหมดเลย เพื่อนๆเคยประสบปัญหาเหมือนเจ๊ปานบ้างไหมคะ เป็นคนที่ซุ่มซ่ามมากในการใส่เสื้อผ้า วันก่อนไปกินหมาล่ากับลูกมาค่ะ แล้วก็น้ำมันโอ้โห ยิ่งหมาล่าด้วยนะคะเพื่อนๆ ล้างทำความสะอาดออกยากมากเลอะเสื้อค่ะเพื่อนๆ วันนี้เจ๊ปานมีเคล็ดลับง่ายๆ ในการทำความสะอาดคราบน้ำมันแบบนี้นะคะ ขั้นตอนเป็นยังไงมาดูกันเลยค่ะ เคล็ดลับง่ายๆ ภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะ อันนี้คือน้ำยาล้างจาน ยี่ห้ออะไรก็ได้สีอะไรก็ได้นะคะ เจ๊ปานจะเอามา ทาบริเวณที่เลอะตัวคราบน้ำมันนะคะ ใส่ลงไปให้ชุ่มๆเลยค่ะ ตัวน้ำยาล้างจานเนี่ยจะช่วยนะคะทำให้คราบมันเนี่ยเขาลื่นออกมาให้มากกว่าที่เราจะซักด้วยมือค่ะ แล้วเราก็ทาให้ทั่วเลยนะคะ และตัวนี้เลยค่ะเบกกิ้งโซดานะคะ ปกติเอามาใส่เบเกอรี่หมักหมูไก่ หรือว่าเอาไว้ล้างผลไม้ดีมากๆ มีประโยชน์มากมายเลยค่ะ เอาเบกกิ้งโซดา มา โรยให้ทั่วบริเวณที่เป็นคราบน้ำมันนะคะ แล้วก็ถูให้ทั่วแบบนี้เลย แล้วเบกกิ้งโซดาก็จะซึมเข้าตัวเนื้อผ้านะคะ เราก็หมักพักทิ้งไว้สัก 5 นาทีค่ะ เมื่อครบเวลาแล้วนะคะนำบริเวณที่เลอะคราบน้ำมัน มาขยี้ออกล้างน้ำออกนะคะ เราก็ขยี้แบบปกติเลยค่ะเพื่อนๆ โอ้โห แทบไม่น่าเชื่อเลยค่ะ คราบแบบโอ้โหที่ฝังแน่นอยู่นะคะ หลุดออกหมดเลย ทีนี้เดี๋ยวหลังจากนี้เจ๊ปานก็จะเอาไปซักปกติเลยนะคะ จะซักมือซักเครื่อง เราก็จะได้เสื้อตัวเดิมที่ใหม่กว่าเดิมด้วยค่ะ แล้วก็คราบต่างๆที่เคยเลอะเนี่ยหายปลิดทิ้งเลยค่ะ ทีนี้ก็ไม่ต้องกังวลแล้วนะคะ จะมีคราบน้ำมันหรือว่าคราบสะเก็ดแบบตอนทอดปลาหรือว่าอาหารที่เราทานต้มยำน้ำมันก๋วยเตี๋ยวนะคะ เพื่อนๆลองใช้วิธีนี้ดูค่ะ เดี๋ยวเจ๊ปานขอตัวไปซักเสื้อให้สะอาดก่อน และเมื่อเราซักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คราบต่างๆหายไปเลยค่ะเพื่อนๆ ก็ได้เสื้อตัวใหม่ที่แบบไม่มีรอยคราบใดๆที่เราเอาทำให้เลอะเลยนะคะ เท่านี้เองค่ะ ขั้นตอนง่ายมากเลย ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูบ้างนะคะ วันไหนที่เราทานก๋วยเตี๋ยวทาน ต้มยำแล้วเจออะไรที่เป็นคราบน้ำมันเนี่ยทำให้เสื้อเลอะเนี่ยลองใช้วิธีนี้ดูค่ะ ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ